สวัสดีครับ
ครับผมเรื่องของการระบาดระลอกที่สองนี้เริ่มจะกลับมาพูดกันเริ่มมีการปิด
ค่ะ
Apple Store ในหลายๆรัฐด้วยแบบนี้เนี่ยจะทำให้เป็นความกังวลของผู้จัดการกองทุนอีกรอบไหมครับเนี่ย
จริงๆเราคาดการณ์ไว้แล้วนะครับว่าการระบาดรอบสองเนี่ยคงต้องมีแน่ๆเนื่องจากว่าการเปิดเมืองเนี่ยทำค่อนข้างจะเร็วกว่าปกติแต่คาดว่าความรุนแรงของการระบาดรอบสองเนี่ยจะน้อยลงนะครับ
ครับ อือฮึ ครับ ครับ
เหตุผลส่วนหลักส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของเอ่อการที่จำกัดการเดินทางระหว่างประเทศอยู่นะครับฉะนั้นการเกิดจะเป็น localize มากขึ้นนะครับแล้วก็ยังไงก็ตามนี่จะมี social distancing ในระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
มันก็เลยคิดว่าการ การระบาดเนี่ยจะไม่ได้รุนแรงมากครับ
ค่ะ
ครับ
ในภาพของการระบาดที่ยังคงมีอยู่ณปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะ เรามีการคาดการณ์เกี่ยวกับนโยบายการเงินของโลกที่อาจจะมีเพิ่มเติมมาตรการเข้ามาช่วยพยุงวิกฤตในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกหรือเปล่าคะ
เรามีการคาดการณ์ไว้แล้วครับแต่แม้กระทั่งในปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะ
อย่างในสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยตอนนี้ก็มีเฉพาะนโยบายการคลังอย่างเดียว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
ค่ะ
ของเยอรมันเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี อิตาลี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี สังเกตว่าเป็น จำนวนที่ค่อนข้างจะเยอะมากๆอยู่แล้วนะครับซึ่งซึ่งได้ประกาศออกมาแล้วซึ่งกำลังจะทยอยออกออกต่อไปนะครับ
อืม ค่ะ
อือฮึครับผม เรื่องของประเด็นที่เกิดขึ้นแบบนี้ทำให้เรามีมุมมองต่อเรื่องของการลงทุนในตลาดต่างประเทศเปลี่ยนไปบ้างไหมครับ
ในในตลาดต่างประเทศตอนนี้เนี่ยจริงๆ valuation โดยรวมๆเนี่ยมันก็ถือว่าค่อนข้างจะสะท้อนภาพปัจจัยบวกไประดับหนึ่งนะครับแล้วก็มีปัจจัยลบที่มันยังค้างอยู่ในแง่ของเศรษฐกิจฉะนั้นในแง่ของการลงทุนเนี่ยเรายังมองการลงทุนที่ค่อนข้างจะเป็นบวกค่อนข้างจะเป็นลักษณะ selectively นะครับไม่ได้เน้น เป็นลักษณะของทั่วไปอย่างในจีนเนี่ยเรามองเป็นบวกใน อเมริกาในบาง sector เราก็มองเป็นบวกครับ
ค่ะ
ครับผม
อย่างในกรณีจีนที่มีการแพร่ระบาดในระลอกที่สองเนี่ยนะคะ ล่าสุดทางด้านของ PepsiCo เพิ่งประกาศปิดบางส่วนของการดำเนินงานในจีนไปด้วย เรามีความกังวลเกี่ยวกับอัตราการเติบโตหรือว่าทิศทางอัตราการว่างงานที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยหรือเปล่าคะ
สำหรับจีนเองเนี่ยจะจริงๆแล้วถือว่ามีมีลักษณะของการ contain ในแง่ของการระบาดของโรคได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วประกอบกับนโยบายของรัฐบาลจีนเนี่ยก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจเชิง
ค่ะ
ในแง่ของการคลังเนี่ยมาประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี นะครับก็คิดว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยน่าจะสามารถฟื้นตัวได้ก่อน ประเทศอื่นๆนะครับเราก็น่าจะเติบโตเป็นบวกได้ในปีนี้นะครับแม้ว่าจะจะต่ำกว่าปกติก็ตามครับ
อืมครับผมกองทุนแนะนำช่วงนี้เรามองเป็นกองไหนที่มีความโดดเด่นบ้างครับ
ตอนนี้เรามองที่กองทุนของ เอ็ม เอฟซี China A-Share นะครับซึ่งเราจะเน้นการลงทุนในกลุ่ม
ครับ
A-Share ซึ่งจะได้รับ ผลผลประโยชน์เชิงบวกนะครับจากนโยบายกระตุ้นกระตุ้นของประเทศจีนนะครับและประกอบกับรายได้ของในกลุ่ม
ค่ะ
A-Share เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากรายได้ในประเทศนะครับมันก็จะได้รับผลกระทบค่อนข้างจำกัดจาก นโยบาย trade tension ระหว่างจีนกับ China ครับแต่ระหว่างโทษครับระหว่างจีนกับสหรัฐครับ
อืมครับผม
ค่ะ
สำหรับผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นหรือว่าเรื่องของ valuation ของจีนตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ถ้าเทียบแล้วเป็น timing ในการเข้าไปซื้อหรือยัง หรือว่าเราต้องรอให้มันเกิด correction ก่อนนะครับ
สำหรับจีนโดยโดยโดยรวมทั่วๆไปของตลาดเนี่ยครับก็ยังถือว่า
ครับ
valuation เนี่ยยังยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะไม่ไม่ถือว่าแพงนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยกองทุนที่เราเข้าเข้าไปเป็นลักษณะกองทุนหลักที่ที่ที่เราลงทุนเนี่ยเราก็จะเน้นการการคัดเลือกหุ้นอีกระดับหนึ่งนะครับคือจะเน้นหุ้นที่มีคุณภาพแล้วก็เติบเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับในราคาที่ไม่แพงนะครับ
อือฮึ ครับผม
ค่ะ
เวลาจะเข้ากองจีนอย่างเงี้ยครับ เราควรจะไปลดน้ำหนักกองต่างประเทศในประเทศอื่น แล้วก็ไปเอามาเพิ่มในจีน หรือว่าจริงๆก็คือควรจะต้องเป็นการใส่เงินเพิ่มเลย น้ำหนักนี่เราประเมินพอร์ตในช่วงนี้ยังไงครับ
คือเรามองลักษณะของการลงทุนในช่วงนี้ครับ
ครับ
จะจะควรจะลงทุนในพวกสินทรัพย์ประประเภทหุ้นสามัญเนี่ยประมาณสักร้อยละสามสิบ
ครับ
ค่ะ
นะครับโดยโดยที่อาจจะเน้นลงทุนในประเทศที่น่าจะมีการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจแล้วก็การเติบโตได้ค่อนข้างจะดีกว่านะครับจีนก็จะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
อืม
ค่ะ
การที่เราจะ underweight เนี่ยก็ยังคิดคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะของการ underweight ในกลุ่มของเอ่อ emerging market นะครับโดยรวมๆนะครับแต่ว่า
ค่ะ
อืม
จะจะยกเว้นจีนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มี underweight ในในส่วนของทางยุโรปนะครับที่จะมี impact แล้วก็การฟื้นตัวจะดูค่อนข้างจะช้าหน่อยครับ
ครับ
ค่ะ ในจีนนี่เรามองอุตสาหกรรมไหนเป็นอุตสาหกรรมเด่นที่จะพอพัฒนาแล้วก็มีการกระจายการลงทุนเข้าไปสร้างโอกาส growth หรือว่าการเติบโตให้กับพอร์ตการลงทุนของนักลงทุนได้บ้างคะ
จีนนี่จะมีนโยบาย
ค่ะ
เรียกว่า Made in China ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งจะเน้น
ค่ะ
อืม
การลงทุนในกลุ่มอุตสาหกรรมประเภทของเซมิคอนดักเตอร์นะครับแล้วก็เกี่ยวกับทางด้านพลังงานทางเลือกแล้วก็แล้วก็พวกยานยานยนต์ไฟฟ้านะครับนี้จะเป็นตัวที่
ครับ
support จากตัวนโยบายจีนนะครับแล้วประกอบกับอีกอีก sector หนึ่งก็คือในส่วนของการเติบโตทางด้านสังคมเมืองนะครับเป็น urbanization ซึ่งการเติบโตในเมืองของ tier สาม tier สี่เนี่ยก็จะเป็นตัวที่น่าจับตามองครับผม
อืม ครับผม ได้ครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ คุณชันวิทย์ครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ คุณชันวุฒิครับ นั่นก็คือคำแนะนำจาก
ค่ะ
MFC นะครับ ช่วงนี้ยังคงแนะนำให้กระจายการลงทุนไปในต่างประเทศนะครับ แต่ว่าก็ต้องมีการปรับพอร์ตบ้างเหมือนกัน emerging market แล้วก็ยุโรปที่อาจจะขึ้นมาก่อนหน้านี้ก็แนะนำให้ลดน้ำหนักนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เอาไปเพิ่มกับการลงทุนในจีนที่เพิ่มมากขึ้น เพราะมองเห็นโอกาสในการเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับเวฟสองที่เกิดขึ้นของจีนเขาก็เหมือนจะควบคุมได้ด้วย
ค่ะค่ะ อา